สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับพญานาคไปนะครับ ส่วนในวันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับพญาครุฑบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายท่านอาจจะเห็นรูปครุฑพญาครุฑนี่แหละในเอกสารของทางราชการ ซึ่งโอ้โห มีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเอกสารศักดิ์สิทธิ์นะที่ แสดงถึงความแบบ จงรักภักดีต่อแผ่นดิน องค์พระมหากษัตริย์ และหน้าที่ของตนคือองค์พญาก็คือจะส่งพลังปกป้องให้ความสุขความเจริญในหน้าที่นะครับพญาครุฑเนี่ยถือเป็นสิ่งลี้ลับอย่างหนึ่งนะครับที่มีผู้รู้พยายามค้นคว้าและเสาะหามาที่มาแหล่งแหล่งพลังอำนาจดังกล่าวนะครับจนสามารถสร้างเครื่องรางต่างๆได้ และพญาครุฑเนี่ยสามารถจำแนกได้ถึงแปดประการนะครับโดยมีดังนี้นะครับหนึ่ง เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด สอง สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ สาม เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน สี่ ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยเป็นคงกระพัน ห้า เป็นเมตตามหานิยม หก นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ เจ็ด ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ แปด สัตว์ร้าย หรือสัตว์ต่างๆที่จ้องจะทำลายนะครับจะไม่สามารถทำลายได้เพราะว่าเกรงเรื่องของบารมีของพญาครุฑเป็นที่สุดนะครับคราวนี้เราจะมีวิธีบูชาองค์พญาครุฑอย่างถูกต้องนะครับ เมื่อได้รับองค์พญาครุฑแบบบูชามาใหม่ๆนะครับให้อัญเชิญนำเข้าอาคารบ้านในเที่ยงวันนะครับให้ทำการจุดธูปบอกกล่าวแด่เจ้าที่เจ้าทางเพื่อเป็นการขออนุญาตนำองค์พระยาครุฑมาประทับณสถานที่นะครับแล้วให้จัดเครื่องบวงสรวงรับด้วยการจุดธูปครั้งแรกเก้าดอกจุดเทียนหนึ่งคู่พวงมาลัยหนึ่งพวงผลไม้หนึ่งหรือสามอย่างถั่วหรืองาหนึ่งถ้วยน้ำเปล่าหนึ่งแก้วอาจจะงดเรื่องของพวกแอลกอฮอล์บุหรี่อะไรนะครับ สามารถมาวางร่วมกับหิ้งพระได้โดยไว้ชั้นล่างสุดนะครับ แต่ถ้าเดิมทีเนี่ยหิ้งของท่านเนี่ยบูชาพญานาคอยู่แล้วเนี่ย ก็ให้วางชั้นเดียวกันก็ได้ไม่ต้องกลัวเรื่องอาถรรพ์ใดทั้งสิ้นนะครับเพราะพญานาคกับพญาครุฑเนี่ยยุติสงครามกันมานานหลังจากนั้นก็ มีบทสวดดังนี้นะครับให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า ขะรุปิจะ กิตติมันตังมะอะอุ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตา อิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์อิติคงเนื้ออิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจะโยนโหตุ และคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาอ่านบทสวดให้ฟังนะครับซึ่งเป็นการบทสวดแบบหลายๆที่นะครับผมเริ่มด้วย พระคาถาหัวใจพญาครุฑของหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ จะอะภะ คะยะ ภะตังวะโมทุทันตนังพยาจิตสุบันครุทานังนารปุชิโต โสระโลปัจจจายะ ทิมหิมหาลาพังพวันตุเม อันนี้คือคาถาแรกนะครับ คาถาบูชาต่อมานะครับพระคาถาบูชาพระครุฑจิตสุบรรณพระอาจารย์โตทิตวิริโยนะครับแห่งวัด พระบาทปางแฟนเชียงใหม่นะครับ โอมเอ่ยพระยาครุฑเวหาหน วิหกลมจงพัดพา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาพังพวันตุเม โอมวิษณุยะ เทวตาอิทธิโยอัญชลียายะคุณังพิธี ปูชิตตวาอาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ปักการา ปักการะกาเรติสัมผัสโสสัมผัสสะกายยานังเทวะมนุสสานังอัญชลียายะนามัสสิกาปูชิตตวา อิตวาสุ อันนี้จะเป็นบทสวดของหลวงพ่อผาดนะครับต่อมานะครับโอมมะมุตมหามุตข้าพญาครุฑจะเดินหนฝูงนาคาจงถอยไปให้พ้นข้าจะเสกด้วยนะโมพุทธายะนะชาลีติปู่เก้าเสด็จกาสิทธัตถะ พญาครุฑเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังข้าอยู่แล้วไงขอให้ช่วยได้งานการเงินการทองทุกอย่างขอมากๆหน่อยจะได้เลี้ยงคอหอยด้วยนะโมพุทธายะนะชาลีติ อหังครุฑโท อาคาโตอสามินาคาราเชอัปเปหิ อุทธังนาโค เหตโถ ครุฑพุทธัง ธัมมังสังฆัง สารนังอิติ โอมวิรุณปักษาการันกตาพิธีปูชาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิมามานะโมพุทธายะ คารุปิจะกิติมันตังมะอะอุโอมพยาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณ ล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงอธิฐามิ อันนี้คือบทหลักนะครับ คารุปิจะ กิติมันตังมะอะอุโอมพยาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตา อิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมาพญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้ออิติคงหนังพญาครุฑยันติ อภิปูยาจามิพญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดองค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจะโยโหนตุ ต่อมานี่จะเป็นพระคาถาพญาครุฑกำลังแผ่นดินของวัดสุทธารามนะครับ โอมนะโมวิโลโค วิลูครี นะตีอูรูนมัตเตร ฮิเรคารัมมาตู กาละพานะปิปะสะอุ อุตมังลาหินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะ นะคะครุธา ประรายันตินะมหาอำนาจนะระงับดับโทโส โมละลายพุทธทำลายจิตทาให้ลุ่มหลงยะให้กูรักสวาหะ นะโมพุทธายะโอมตัดปุรุชายะวิทมเหสุวรรณผู้ชายะ ทีมหีตะรันกะรุดับ ประโจทายาต ต่อมาอันนี้เป็นบทสวดของอินเดียนะครับ โอมพญาครุฑจะเห็นผลหลบหลีกไปให้พ้นพญาหนจะเดินทาง เคาะงอเคาะงอ โอมคารุธาโอมคารุธาโอมคารุธา ครุฑโทครุฑาปฏิเสวามิ เป็นยังไงบ้างครับอันนี้คือบทสวดของพญาครุฑนะครับกับเรื่องของพญาครุฑนิดหน่อยนะครับต้องขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าอาจจะเหมือนแบบไม่ถูกหลักไปบ้างนะครับแต่ผมก็พยายามจะรวบรวมและพยายามฝึกซ้อมให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ